สวัสดีค่ะ ด่วนเฮกันทั้งประเทศ สรุปล่าสุดแจกเงินดิจิทัล 10,000 ไม่ตัดสิทธิ์แล้ว วันที่ 10 พฤศจิกายน 66 ที่ตึกภักดีบดินทร์ ทำเนียบรัฐบาล นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรมว.คลัง แถลงถึงนโยบายโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตว่า สำหรับเงื่อนไขการใช้จ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนั้น ขอชี้แจงว่าซื้ออะไรได้หรือไม่ได้ ประชาชนสามารถซื้อสินค้าบริโภคอุปโภคได้เท่านั้น ไม่สามารถใช้ในการบริการซื้อสินค้าออนไลน์ยาสูบกัญชา ใบกระท่อมแอลกอฮอล์ บัตรกำนัล บัตรเงินสด เพชรพลอย ชำระหนี้ ไม่สามารถนำไปจ่ายค่าเทอม ค่าน้ำค่าไฟ น้ำมันเชื้อเพลิง ใช้เป็นเงินสดไม่ได้ แลกเป็นเงินสดไม่ได้ แลกเปลี่ยนในตลาดเงินไม่ได้ สำหรับร้านค้าใช้ซื้อได้ทุกร้านค้าไม่จำกัดเฉพาะในร้านอยู่ระบบภาษี ในร้านโชห่วย เป๋าตังสามารถซื้อได้หมด แต่ต้องลงทะเบียนและอยู่ในระบบภาษี และจากการสรุปเบื้องต้นเงินดิจิทัล 10,000 บาท แจกคนไทยอายุ 16 ปีขึ้นไป ที่มีรายได้ไม่เกินเดือนละ 70,000 บาท และเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาท สามารถใช้สิทธิ์ได้ภายในพื้นที่อำเภอตามที่ทะเบียนอยู่ในทะเบียนบ้าน ในระยะ 6 เดือนหลังจากรับได้เงิน รายละเอียดเพิ่มเติมรอแถลงต่อไป ขอบคุณสยามนิวค่ะ